ตัง Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
Tungtung Channel นะคะ
ตอนนี้นะคะ ตังๆก็เลิกเรียนแล้ว แล้ววันนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ตั้งใจค่ะ
จริงเหรอ
เรียนเสร็จหมดพร้อมไม่มีเหลือเลยค่ะ
โอเค ถ้าตั้งใจเรียนแบบนี้หม่าม้าจะให้งบซื้อขนม กี่บาทดี ยี่สิบบาท ดูซิว่ายี่สิบบาทเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ แล้วเราจะไปร้านไหนกัน รู้ไหมคะ ร้านนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะ ว่าร้านนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านแล้ว อันนี้ร้านใครคะ
ร้าน
คุณคุ้นไหม
มากเลยค่ะ
ร้านใครนะ ร้านใครนะ
ร้านร้านออมเล็ตได้เลยค่ะ
โอ้ยถูกต้องนะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะ เราจะมาซื้อขนมแล้วก็จะซื้ออะไรก็ได้ แล้วแต่ตังๆเลย เฮ้ยแต่เราเจอใครสักคนหนึ่งด้วยตังๆ
ใครอะคะ
นี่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 เจ้าของร้านกำลังมา เจ้าของร้าน
นี่ไง
เห็นไหมเห็นเห็นเจ้าของร้านไหมกำลังมาแล้ว โอเค อ่ะเดี๋ยว
เจ้าของร้านตัวจริงมาแล้ว
นี่เจ้าของร้านนะคะ ก็คือน้องออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะคะ
เมื่อกี้เจออยู่ตรงนั้นแต่หนูต้องไปร้านเชบิต
โอเคค่ะ ตังๆก็มาเลือกขนมกันนะคะ
อุ้ยมามามีชุด Care Bear ด้วย
อยากได้หรือเปล่าล่ะ
นี่ชุดเจ้าหญิงก็มีทันจิโร่
เฌอเบ็ทได้หรือยัง
เย้
ได้อะไรคะ
เย้คุณ
ทำไมถึงได้งบสิบบาทขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไง
ทำไมถึงได้งบสิบบาท <laughs> แล้วออมเล็ตได้งบกี่บาทคะวันนี้
สิบบาท
อ๋อสิบบาทเหมือนกัน แล้วตังๆได้กี่บาทนะคะ ใช่เหรอหมามาว่าเหลือสิบบาทให้เหมือนเพื่อนมีดีไหม เออเหมือนเพื่อนเธอสิบบาท <laughs>
ไม่ใช่พี่จะจะมีสิบบาท
คนนี้ได้ยังเนี่ย
อืมได้แล้วค่ะ
ฮะ รู้สึกว่าเธอจะมาก่อนเพื่อนแต่เธอได้หลังเพื่อนเลยนะตะกร้านี่โล่งมากเลยนะคะ ฮะ คนอื่นเขาได้เต็มตะกร้าแล้วนะลูก ทำไมหนูช้าจังเลยอะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
สิบบาทนะเนี่ยคิดนานนาน
อ่าสิบบาท
<laughs> เอาจะได้เท่าเทียมกับเพื่อนไง อ่ะเร็วๆยี่สิบเร็วๆนะคะ
อ่ะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยได้อะไรกันบ้างเนี่ย ไหนรีวิวซิ
ได้หม้อชาบู
แล้วไงแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ อะไรอะคะ
อันนี้น่าจะเป็นเยลลี่หรือเปล่า
ว้าว แล้วก็ไข่
ไข่ไข่อีกแล้วเหรอ แล้วอะไรอีก
ก็ช้อนเอาไว้ตักข้าว
โอเค เดี๋ยวเราเอาช้อนนี้ไปตักข้าวกันนะคะ <laughs> ร้านนี้คิดว่าจะตะกร้านี้คิดว่ายี่สิบหรือเปล่า โอเค งั้นเราจ่ายตังค์กันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค แล้วเราก็ได้ขนมกันมาแล้วนะคะโอ้เด็กๆก็เลือกซื้อขนมตามใจที่อยากได้เลยนะคะ ที่นี่ร้านออมเล็ตนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกโรงเรียนกรพิทักษ์นะคะ น้องเฌอเบ็ทก็ได้ขนมมาไหมคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกัน กดกดกระดิ่งให้ช่อง Tungtung Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ